แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ อัปเดตข่าวกันต่อไปยาวๆเลยนะคะ พรุ่งนี้ 9 ตุลาคม 2563 มีเงินโอนเข้า 3 กลุ่มเปราะบางนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีกลุ่มไหนบ้างนะคะ จากปฏิทินการทำงานสำหรับการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยความพิการ แล้วก็เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะคะ กลุ่มเปราะบางประกอบด้วยกลุ่มเด็กผู้สูงอายุและผู้พิการ กลุ่มที่1นะคะ กลุ่มเด็กจะได้รับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด อายุ 0-6 ปี ก็คือเกิดหลัง 1 ตุลาคม 2558 นะคะ สามารถขอรับได้ 600 บาทต่อเดือนนะคะ 2 กลุ่มผู้พิการจะได้รับเบี้ยความพิการ 800 บาทต่อเดือน และ 100 บาทต่อเดือนสำหรับผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ และถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เริ่มตุลาคมเป็นต้นไป และกลุ่มที่ 3 กลุ่มผู้สูงอายุจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามลำดับอายุนะคะ นั่นก็คือ 60-69 ปีได้รับ 600 บาทต่อเดือน อายุ 70-79 ปีได้รับ 700 บาทต่อเดือน อายุ 80-89 ปีได้รับ 800 บาทต่อเดือน และอายุ 90 ปีขึ้นไปได้รับ 1,000 บาทต่อเดือน ทั้งนี้จากข้อมูลกรมบัญชีกลางได้ส่งตารางปฏิทินการจ่ายให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งลงวันที่ 25 กันยายน 2563 นะคะ เดือนตุลาคม 63 รับเงินวันที่ 9 พฤศจิกายน 63 รับเงินวันที่ 10 ธันวาคม 63 รับวันที่ 9 นะคะ เริ่มปี 64 เดือนมกราคมรับวันที่ 8 นะคะ กุมภาพันธ์รับวันที่ 10 มีนาคมรับวันที่ 10 เมษายนรับวันที่ 9 พฤษภาคมรับวันที่ 10 มิถุนายนรับวันที่ 10 กรกฎาคมรับวันที่ 9 สิงหาคมรับวันที่ 10 กันยายนรับวันที่ 10 นะคะ และนี่ก็คืออัปเดตล่าสุด 8 ตุลาคมนะคะ พรุ่งนี้ 9 ตุลาคม รอรับเงินกันได้เลยนะคะ